ใครที่มีปัญหาใต้ตาดำใต้ตาคล้ำอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้น้ำมนต์ก็มีตัวดีๆมาแนะนำค่ะ ปกติน้ำมนต์เป็นคนที่ใต้ตาดำใต้ตาคล้ำมาก แล้วน้ำมนต์เพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์มาบอกเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย จนน้ำมนต์ได้มาเจอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาชื่อว่า Eye Elixir จากแบรนด์ Dermofuture ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยรักษาใต้ตาที่ดำที่หมองคล้ำให้ดูสว่างกระจ่างใส วิธีรักษานะคะให้ทาบริเวณใต้ตา 5 จุดเช้าเย็นเป็นประจำ สารสกัดจากคาเวียร์เข้มข้นด้วยนะคะทุกคน แล้วของเขานำเข้าจากยุโรปด้วยนะ ในราคาแค่หลักร้อยเอง ราคาสบายกระเป๋ามากๆ หลังจากที่น้ำมนต์ทาทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่าอีกข้างหนึ่งทาอีกข้างยังไม่ได้ทา ตัวนี้นะคะเขาจะไม่ทำให้แสบผิวและจะไม่ทำให้ระคายเคืองเลย แล้วก็ทำให้ใต้ตาดูฟูขึ้นมาทันที เดี๋ยวถ้าใครสนใจน้ำมนต์จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ